ฮานามิ ข้าวเกรียบรวยเพื่อนครับ อร่อยจริง เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ อันนี้เอาจริงๆ ผมกินมาหลายครั้งอะ โคตรอร่อยเลย เดี๋ยว อร่อยจริง วันนี้ครับ ตามชื่อคลิปเลย ที่ผมบอกจะมาแจกบัตรการีน่าใช่ไหม นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเอามาแจกเลย ผู้โชคดีจากคลิปที่แล้ว ก็นั่นแหละครับ นี่นะผมเก็บไว้ตรงนี้ เลย อย่าบอกใครนะครับ นั่นแหละ ผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือผมจะประกาศและจ่ายให้เลยนะ ดูบัตรดิ โอ้โห ยาวเฟื้อย เป็นงูอเมซอนประมาณนั้นนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้เลย ใครภาพไม่ชัดก็แล้วแต่ผมไม่ขึ้นภาพให้แล้ว ดูให้แล้วกันนะครับเคยเปล่า นะ เปิดให้ใจจุกแค่นี้ ตาเดียวไปครับ อ่ะ อันนี้นะ ราคาสูงกว่าเพื่อนเลยบอกเลย อันนี้ก็ราคา800 ล้านบัตรนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเว็บเติม น้ำลายหก เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเว็บเติมเกมแล้วแบบเขาเรียกอะไรอะ ใส่ให้ดูเลยนะครับผมสำหรับ UID ของผู้โชคดีคลิปที่แล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปดูในเว็บกันเลยดีกว่านะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดู UID ผู้โชคดีกันดีกว่าเฮ้ยใครวะหล่อเกิน เดี๋ยวผมจะหาผู้โชคดีนะ คือในคลิปนี้ผมถามไปนะว่าอยู่จังหวัดบึงกาฬนี่ไงคนนี้นะครับผม ที่ได้นะครับผมนะ คือผมเข้าไปเช็คแล้วเขาก็ทำตามนะครับผมนะ ก็ยินดีด้วยละกันนะครับผมนะ UID ก็เดี๋ยวผม ใส่ตามเขาก่อนนะครับผม แล้วก็ ไอ้นี่นะ โอเคครับ คัดลอกครับผม แล้วก็แบบเอามาใส่ในนี้เลย เว็บเติมเกมนะครับผม ก็ คือพวกคุณนะไม่ฟังคำถามในคลิปกันเอง คือใครดูไม่จบคลิปก็อดแล้วล่ะครับผมบอกแค่เนี้ย ดูไม่จบคลิปก็อดได้กันแล้ว คือทุกคนเนี่ยดูให้จบคลิปนะครับผม มันอาจจะมีคำถามซ่อนอยู่ใต้คลิปนะครับผม หรือในคลิปอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็จะถามคำถามอีกนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยจะแจกต่อนะครับผม ก็ประมาณนั้นเลย ก็ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับผม กดแชร์ไปที่หน้าเฟซนะ และปรับเป็นสาธารณะนะครับผม เมนชื่อเฟซไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ คนที่อยากได้นะครับผม เมนชื่อเฟซไว้ผมจะได้เข้าไปเช็คได้นะครับผมนะ 635นะครับผมโอเคครับผมก็ใครอยากได้แบบคนนี้นะครับผมก็ดูเลยนะมันไม่ใช่แพ้นะคนนี้นะคือถ้าได้จริงก็อย่าลืมเม้นบอกด้วยนะครับผมผมอาจจะแจกไม่เยอะครับผมแต่ผมแจกจริงไม่เหมือนบางช่องนะครับผมที่บอกจะแจกแต่ก็ไม่แจกสักทีนะครับผมก็ดูเอานะครับผมโอเคป่ะ ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมไปซื้อฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนกันด้วยนะครับผมเพราะมันอร่อยจริงจังเวอร์วังอลังการโอเคป่ะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากได้ก็ย้ำอีกทีนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย